งานเล็กหรืองานใหญ่เราทำให้ลูกค้าหมดเพราะว่าลูกค้าทุกคนสำคัญกับเราเสมอ แม้จะพิมพ์สติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยแค่บางทีแค่หนึ่งตารางเมตร เราก็ทำให้ เกี่ยวกับพวก
ครับ
wrap รถ wrap ตึกพวกสื่อโฆษณาในห้างเช่นลิฟต์บันไดเลื่อน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราถนัดสติ๊กเกอร์ die-cut ตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นพวกกล่องไฟ light box พวกตัวหนังสือที่เป็นอะคริลิก ซึ่งเราก็มีเครื่องตัด มีทั้ง Oppo Vivo
มีแบรนด์เยอะ
มีแบรนด์
สินค้า
Global Brand
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างเช่นขับยี่สิบเอ็ดอย่างนี้ก็เป็น Global Brand แล้วก็มี ดี แท็ก
บัตรเครดิต Citibank งานสุดท้ายล่าสุดก็คือการประกันภัยไทยวิวัฒน์
ซึ่งเราก็ได้ทำทั้งหมด หนึ่ง
ผลงานทั้งหมด
ผลงานผลงานที่เราสะสมมา สอง เราการันตีคุณภาพถ้ามีปัญหา
รับประกัน
เรารับประกันอย่างแรปรถเนี่ยเราไม่ทราบว่าเจ้าอื่นเป็นยังไงแต่ของเรามีใบรับประกันทุกคัน
ปัญหาเกิดจากการติดตั้งเรา support หมดเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดจากการใช้งานเนี่ย อันนั้นก็เป็นเคส by เคสไป
ก็ลองมาใช้บริการได้หรือไม่ก็เข้าไปดูที่เพจของเรา Virtue Management เราก็จะมีอัปเดตงานใหม่ๆมันเป็นการโปรโมทบริษัทเราเองด้วยว่าบริษัทเรามีตัวตนเราทำงานเป็นมืออาชีพเรามีทีมงานจริงไม่ใช่แบบไปใช้ซอสอื่นนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าเพราะว่าเราเข้างานเซ็นทรัลบ่อยเงี้ยเซ็นทรัลเขาก็ชอบว่าทีมงานมีชุดฟอร์ม หรือมีโลโก้บริษัทที่เห็นชัดเจนว่าคุณเป็นทีมไหนพอเวลาเดินเข้าเดินออกก็จะได้ทราบมันเป็นเรื่องสำคัญเลย